15 16 17 18 19 20
คราวหน้ามาโรงเรียนแต่เช้านะครับจะได้ช่วยเพื่อนทำกองงานเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
เอารถไปเก็บได้
นี่แกนี่แก เมื่อวานแม่เอ็กไปยืมเงินแม่ฉันอีกแล้วอะ จริงเหรอเท่าไหร่อะ ตั้ง10,000แน่คราวที่แล้วก็ยังไม่ได้คืนเลย
เชิญคิวที่9ค่ะ
ฝากเงินเลยค่ะ
วันนี้ฝากเท่าไหร่คะ
10 บาท
ได้ค่ะ เก่งจังเลยฝากเงินได้ตั้งเกือบพันแล้วแน่
ขอบคุณค่ะ
เชิญคิวที่10ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนของตัวเราเองแนวคิดนี้นะครับมาจากปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะเป็นหนึ่งในแนวคิดของปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะที่เน้นให้พวกเราเนี่ยนะครับรู้จักเรื่องของการวางแผนการใช้เงินการออมการประหยัดและก็ไม่ฟุ่มเฟือยนะครับซึ่งจะมีขั้นตอนนะครับที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่วุ่นวายในการทำนะนักเรียนไหมครับทราบไหมครับว่าประโยชน์ของการทำบัญชีครัวเรือนมีอะไรบ้าง ไหนใครพอจะแสดงความคิดเห็นได้บ้างยกมือ เชิญครับว่าไง
เป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายในชีวิตประจำวันและเตือนความจำด้วยค่ะ
มีใครอีกไหมครับ เชิญคนที่สอง
ทำให้ทราบรายรับรายจ่ายครับ
ทราบรายรับรายจ่ายนะครับมีไหมครับ เชิญครับ
ค่ะทำให้ครอบครัวมีการบันทึกเรื่องการเงินอย่างเป็นระบบและช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินด้วยค่ะ
จัดการการเงินอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็ไม่มีหนี้สินนะครับมาปรบมือให้เพื่อนๆนะครับทั้งสี่คน
เอางูตึก
อืมอืม
เอา
อืม
แม่เราลองมาทำบัญชีครัวเรือนกันดูไหมเผื่อเราจะได้มีเงินเก็บเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ทำแล้วมันได้อะไร ทำไปก็เท่านั้นแหละ
แม่ยังไม่ได้ลองทำบัญชีครัวเรือนดูเลยแล้วแม่จะรู้ได้ไงว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้น
รู้สิ
น้ำทิพย์มาสายอีกแล้วนะ มานี่ มาสายอีกแล้ววันนี้ เหมือนเดิมคูณ2เข้าไปเลยหันหน้าไปด้านโน้น
1 2 3 4 5
สวัสดีครับคุณแม่
จ้าหวัดดีจ้า
คุณแม่น้ำทิพย์ใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อ ผมเป็นคุณครูที่โรงเรียนนะครับ
จ้า
ช่วงนี้ทำไมน้องน้ำทิพย์ไปโรงเรียนสายจังเลยครับคุณแม่ มีปัญหาที่บ้านอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ไม่มีค่ะ
เหรอครับถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งทางโรงเรียนได้นะครับยังไงรบกวนคุณแม่ช่วยกำชับดูน้องด้วยนะครับให้ไปโรงเรียนแต่เช้า นะครับ
จ้า
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณแม่
จ้า
โอเคครับ
แม่พ่อไปไหนล่ะแม่ ทำไมไม่เห็นพ่อเลย
พ่อไม่สบาย พ่ออยู่โรงพยาบาล แม่ไม่มีเงินจะรักษาพ่อเลย
เดี๋ยวหนูมานะแม่ แม่นี่คือเงินเก็บของหนูแม่เอาไปรักษาพ่อนะ
ขอบใจนะลูก แม่ทำบัญชีครัวเรือนแล้วนะลูก
จริงเหรอคะแม่ หนูดีใจมากเลยค่ะ
จ้า ต่อไปแม่จะใช้เงินอย่างประหยัดและคุ้มค่า
ต่อไปครอบครัวเราจะได้มีเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นแล้วค่ะ
แม่เอฟเฮ็ดหยังน้อชีวิตเจ้าก็ดีขึ้นกว่าเก่าแท้
มาพี่ฮะสิว่าให้ฟังเอาเฮ็ดบัญชีครัวเรือนไว้
เฮ็ดจังไดน้อพี่บอกมาดูว่าเฮ็ดจังไดพี่เจ้า
สมมติว่ามีเงิน 3,000 บาท
อ่า
แบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1เป็นเงินฉุกเฉินสำหรับเจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนที่2เป็นเงินอนาคตเอาไว้ต่อทุน
จ้า อ๋อ
ส่วนที่3ใช้จ่ายในครัวเรือน ลองเฮ็ดเบิ่งบ่ล่ะ
จ้าสิลองเบิ่งเด้อ
ชีวิตสิดีขึ้นไหน
จ้า
เอาสิฮะ
เนาะ Gila entai. Ya. Dengan.